มหาประทีปปัญญา เล่มที่หนึ่ง ประทีปแห่งดวงดาว ตอน จิตแห่งมัชฌิมา ผ่านพ้นสนธยา ฟ้าเริ่มมืดมิด สายลมเย็นพัดโชยผ่านตัววิหารเอก ระฆังลมที่ห้อยแขวนไว้พลันสั่นระรัว ส่งเสียงสอดประสานกัน ดังไพเราะเสนาะโสต เสริมสร้างให้บรรยากาศแห่งวิการเหมัน เปี่ยมล้นด้วยความวิเวกสุขสงบ สมเป็นเขตสิทธาสถานอันศักดิ์สิทธิ์ เสียงสวดมนต์ยามเย็น ภายในวิหารเริ่มแผ่วลง และหยุดยั้งเงียบหาย พระเณรทั้งหมดค่อยก้มลงกราบ โดยมีฟาถูเป็นผู้นำ เมื่อกราบกันเสร็จฟาถูก็หันกลับมา ติงเซินยกน้ำชาเข้าไปประเคนให้ ฟาถูรับไปดื่ม วันนี้ทุกคนล้วนอยู่พร้อมหน้า ไม่มีผู้ใดขาดหาย และข้าก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษ ทั้งบรรยากาศก็เป็นใจ เหมาะสมต่อการสนทนาธรรม ฟาถูเปรยขึ้น พระเณรหลายคนเริ่มมีอาการยินดี ขณะที่หลิวซิงกำลังค่อยขยับ ออกจากกลุ่มเพื่อไปที่ทางออก หลิวซิง วันนี้ข้าอนุญาต ให้เจ้าอยู่ร่วมฟังได้ ไม่ต้องสับฟืนสักวัน ฟาถูร้องบอกขึ้นอย่างรู้ทัน หลิวซิงมีอาการสะดุ้ง แต่ไม้ฟืนร่อยหรอไปมากแล้ว อากาศก็เย็นเยือกขึ้นทุกวัน ข้าเกรงว่าทุกคนจะมีฟืน ไม่พอใช้ให้ความอบอุ่น หลิวซิงหันกลับมาตอบ ไม่เป็นไร สำหรับผู้ฝึกตนแล้ว ความหนาวเย็นแค่นี้ เป็นเรื่องธรรมดา เจ้าอย่ากังวลมากความ มานี่ มานั่งใกล้อาจารย์ตรงนี้ ฟาทูเอ่ยตอบน้ำเสียงราบเรียบ แล้วกวักมือเรียกให้เข้ามาใกล้ หลิวซิงยังดูอิดเอื้อน ข้าเป็นผู้น้อยมาทีหลัง มิบังอาจตีเสมอท่านอาจารย์ ขอนั่งตรงนี้ดีกว่า หลิวซิงเริ่มรับรู้ว่าตนหมดทางเลี่ยง แต่ยังไม่ยอมหยุดต่อรอง คราวนี้ฟาถูไม่ได้ตอบคำ เพียงแต่ใช้สายตาอันจริงจังนิ่งมองมา หลิวซิงจึงต้องเร่งรีบขบคิดอย่างรวดเร็ว ครู่หนึ่งหลิวซิงก็เงยหน้าขึ้น ก่อนข้าจะทำตาม ขอถาม มัชฌิมาของสรรพสัตว์ต่างกันหรือไม่ หลิวซิงเอ่ยถามไปด้วยเสียงอันดัง ทำให้ทุกคนต้องนิ่งขบคิด เจ้านี่ร้ายกาจ ไม่ยินยอมโดยง่าย ตกลง เมื่อเจ้าถามข้าก็จะตอบ มัชฌิมาของเหล่าสัตว์ เหมือนกันแต่ไม่เท่ากัน ประดุจดังให้คนสองคน ที่มีกำลังต่างกัน หาบน้ำจากลำธาร ไปเติมเต็มภาชนะขนาดเท่ากัน ผู้มีกำลังมากกว่า ย่อมสามารถใช้ถังที่ใหญ่กว่า และเติมเต็มได้ในเวลาอันสั้นกว่า คนที่มีกำลังน้อยกว่า ที่ใช้ถังเล็กกว่า แต่สุดท้ายทั้งสอง ก็บรรลุจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือเติมเต็มภาชนะนั้นด้วยน้ำ ฟาถูให้คำวิสัชนา ด้วยเหตุนี้ มัชฌิมาของข้าอยู่ที่นี้ แม้จะไม่ได้นั่ง ในที่ใกล้ท่านอาจารย์ แต่ก็สามารถรับฟังธรรม ได้เช่นเดียวกับทุกคน หลิวซิงพลานสรุป โดยย้อนเอาคำอธิบายของฟาถูมาใช้ ถ้าเช่นนั้น ก็นับเป็นเรื่องบังเอิญ ที่มัชฌิมาของข้ากับเจ้าตรงกัน ดังนั้น เมื่อเจ้าไม่มานั่งใกล้ข้า ข้าจะไปนั่งใกล้เจ้าเอง ฟาถูกล่าวแล้วทำท่าจะขยับลุก ติงเซินมีอาการตื่นตระหนก หลิวซิงเองก็ผิดคาด เอาเถิด เห็นแก่ท่านอาจารย์แก่เฒ่า ข้าจะนำมัชฌิมาของข้า ไปหาท่านเอง หลิวซิงกล่าว ขณะลุกเดินเข้าไปหา ฟาถูพลันเปรยขึ้น เรื่องนี้ต้องขอบใจหลิวซิง ที่ช่วยกำหนดหัวข้อธรรมให้พวกเรา ข้าตกลงใจ ใช้เรื่องมัชฌิมา เป็นประเด็นในการสนทนา พวกเจ้าเริ่มได้ ข้าขอถาม แท้จริง ความหมายของมัชฌิมาคือสิ่งใด คงอีเริ่มต้นเปิดประเด็นเป็นคนแรก หลายคนเริ่มขบคิด ติงเซินก็เช่นกัน ไม่นานก็มีเสียงพูดคุยถกเถียงกัน ดังไปทั่วทั้งวิหาร หลิวซิงมักจะหาทางหลบไป โดยไม่มีใครสนใจ แต่วันนี้คล้ายจะผิดปกติ แล้วหลิวซิงก็เริ่มรับรู้ถึงสาเหตุ เมื่อมีเสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้น หลิวซิงหันไปมองก็พบว่า ตนเองไม่ได้อยู่ในวิหารแล้ว ขณะที่เบื้องหน้าของตนคือ ร่างแสงของมหาสตรีท่านเดิม หลิวซิงหันมองรอบตัว นี่ข้าอยู่นอกวิหารหรือ หลิวซิงรำพึงขึ้นลอยๆเจ้าเข้าใจว่าอย่างไร ที่นี่คือภายนอก หรือภายในวิหาร ร่างแสงนั้นเอ่ยถาม หลิวซิงหันมามอง คิ้วทั้งสองขมวดเข้าหากัน ไร้นอกไร้ใน นอกในไม่แตกต่าง แล้วทำไมข้าต้องสนใจด้วย ว่าอยู่ที่ไหน ว่าแต่ท่านคณาจารย์ เรียกข้ามาด้วยเหตุใด หลิวซิงเอ่ยตอบ ข้าเพียงแต่เห็น พวกเขาโต้ตอบสนทนาธรรม กันอย่างครึกครื้น คงมีแต่เจ้าเอาแต่นิ่งเงียบ เหตุใดไม่ร่วมสนุกกับพวกเขา ร่างแสงนั้นเอ่ยถาม หลิวซิงค่อยหันไปมอง ภาพในวิหาร พลันปรากฏขึ้นเบื้องหน้า ข้าไม่มีความรู้อะไร ไปโต้ตอบกับพวกเขา แม้แต่สิ่งที่พวกเขาพูดคุยกัน ข้ายังฟังไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ ทั้งไม่เข้าใจว่า พวกเขาถกเถียงกันเอาเป็นเอาตาย ขนาดนั้นทำไม ในเมื่อสัจธรรม ล้วนเป็นของสงบเย็น หลิวซิงบอกไปตามตรง ร่างแสงค่อยหันมา แย้มยิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้ากล่าวถูกต้องแล้ว สัจธรรมเป็นของสงบเย็น เราควรทำให้พวกเขา รับรู้เช่นเดียวกับที่เจ้ารู้ มาเถิด อาจารย์ของเจ้ากำลังรออยู่ ร่างแสงกล่าว หลิวซิงพลันรับทราบสถานการณ์ทันที อะไรนะ ให้ข้าประลองกับท่านอาจารย์หรือ ข้าไม่เอาด้วยหรอก มันเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ หลิวซิงรีบปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ต้องจำยอม ก็ได้ แต่ต้องให้ติงเซินช่วยข้าด้วย ข้าต้องอาศัยญาณรู้ของเขา หลิวซิงร้องขอ ร่างแสงนั้นพยักหน้าน้อยๆ อย่ากังวลไปเลย เจ้าผู้เป็นดังดวงดาว ที่นำแสงสว่างจากฟากฟ้า สู่แดนมนุษย์ พวกเราไม่ทอดทิ้งเจ้าทั้งสองแน่ จงไปเถิด ร่างแสงนั้นเอ่ยตอบ พอรู้ตัวอีกที ก็กลับมาอยู่ภายในวิหารเหมือนเดิม นี่เจ้าหลับ ทั้งยังลืมตาได้ด้วยหรือ ติงเซินเอ่ยถาม หลิวซิงไม่ได้ตอบคำทันที เสียงโต้เถียงกันยิ่งมายิ่งดัง หลิวซิงค่อยหันไปมอง ก็เห็นอาจารย์ของตนกำลังนั่งหลับ ทั้งส่งเสียงกรนเบาๆ อย่างมีความสุข ข้าไม่ได้หลับ แต่อาจารย์ของเรา ถ้าจะหลับสบายไปนานแล้ว หลิวซิงเอ่ยตอบ ติงเซินหันมองตาม ก่อนเปรยขึ้น อาจารย์หลับมาได้พักหนึ่งแล้ว ข้าไม่กล้าปลุก ท่านอายุมากแล้วสงสารท่าน ว่าแต่เจ้าไปไหนมา ข้าเห็นเจ้านั่งนิ่ง เป็นรูปปั้นอยู่ตั้งนาน ท่านคณาจารย์เรียกข้าไป ท่านจะให้พวกเรา โต้ปัญหาธรรมกับท่านอาจารย์ หลิวซิงตอบไปตามตรง แต่ติงเซินฟังแล้วถึงกับผงะหงาย โต้กับท่านอาจารย์ ให้ข้าเอาหัวชนฝาตาย ยังจะง่ายดายกว่า ติงเซินเปรยขึ้น ด้วยอาการแตกตื่น แต่เจ้าอย่าห่วง ท่านคณาจารย์รับปากแล้ว จะไม่ทอดทิ้งพวกเรา หลิวซิงรีบยืนยันให้กำลังใจ พูดเสร็จก็ลุกขึ้นยืน ส่งเสียงหาวดัง ท่านอาจารย์ถ้าจะอ่อนเพลีย จนหลับไปแล้ว ข้าก็คงต้องขอตัว ไปนอนก่อน หลิวซิงพูดขึ้นเสียงดัง ทำเอาทุกคนนิ่งเงียบหันมามอง ใครบอกข้าหลับ แล้วนั่นเจ้ากำลังจะไปไหน เสียงฟาถูดังขึ้น ขณะขยับนั่งตัวตรง หลิวซิงค่อยหันไปตอบคำ อ้าว ข้านึกว่าอาจารย์หลับ ก็ว่าจะไปนอนบ้าง ข้ากำลังทำสมาธิ พิจารณาข้อธรรม ที่พวกเจ้าโต้ตอบกันต่างหาก ฟาถูกล่าวแก้ไป หลิวซิงค่อยเดินกลับไปนั่งที่เดิม โห สมาธิของอาจารย์ ถ้าจะลึกล้ำมาก จนส่งเสียงกรน อย่างสบายอารมณ์ทีเดียว หลิวซิงบ่นพึมพำกับตนเอง ฟาถูคล้ายจะได้ยิน เจ้าหาว่าข้าหลับ หวังว่าเจ้าคงตื่นอยู่ตลอด ไหนลองสรุป สิ่งที่พวกเขาสนทนากัน ให้ข้าฟังที ฟาถูหันไปถาม ข้าฟังไปฟังมา พวกเขาพูดแต่เรื่องมัชฌิมา คือทางสายกลาง ข้ายังไม่เข้าใจ พวกเขาหมายถึงกลางของอะไร ในเมื่อสรรพสิ่งในจินตา ล้วนเป็นของคู่ อาทิเช่นดีชั่วถูกผิด แล้วเจ้ากลางที่ว่านั้น อยู่ตรงไหน จะเป็นที่ ความเสมอกันระหว่างของคู่ หรือความว่างจากของคู่กันแน่ หลิวซิงเอ่ยตอบ พร้อมตบท้ายด้วยคำถาม พระเณรในห้องต่างพากันนิ่งเงียบ เจ้าเอ่ยออกมาก็ดีแล้ว ก่อนจะให้พวกเขาตอบเจ้า ข้าขอถามถึงสิ่งที่เจ้าพูดมา เสมอคืออะไร ว่างคืออะไร ฟาถูย้อนถาม เสมอคือผลลัพธ์ ว่างคือทางออก หลิวซิงโต้สวนมาทันที การโต้ตอบของหลิวซิงและฟาถู เริ่มทำให้การสนทนาธรรมเข้มข้นขึ้น เอาอย่างนี้ ก่อนที่จะให้เจ้าอธิบาย ข้าขอถามความเห็นของเจ้าก่อน ในความเข้าใจของเจ้า มัชฌิมาหมายถึงสิ่งใด ฟาถูเอ่ยถาม มัชฌิมาคือ การยังประโยชน์ให้ถึงพร้อม ด้วยความพอดีตามอัตภาพ หลิวซิงเอ่ยตอบ ติงเซินคล้ายเริ่มเข้าใจบางสิ่ง ดุจดังวงคีตดนตรี ที่รวมผู้เล่น และเครื่องดนตรี อันหลากหลายไว้ด้วยกัน แต่ละชิ้นที่บรรเลง จึงต้องอยู่ในความพอดี เสียงเพลงที่ดังออกมา จึงจะประสานกลมกลืน ฟังดูไพเราะ ติงเซินช่วยขยายความ ดึงให้ฟาถูหันไปมอง ติงเซินค่อยอธิบายต่อ ด้วยเหตุผลนี้ มัชฌิมาจึงไม่ใช่เรื่อง ของทางสายกลาง เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่หมายถึง การรวมองค์ความรู้ทั้งหมด ที่จำเป็นเข้าด้วยกัน เพื่อกระทำกิจใดๆ ให้ประสบความสำเร็จ ตามสมควรแก่สถานภาพ หากเทียบกับวงคีแต่เมื่อครู่ แม้เครื่องดนตรีจะมีกี่ชิ้นก็ตาม หากเล่นอย่างมัชฌิมาแล้ว ก็ล้วนได้เสียงเพลงที่ไพเราะ สมควรแก่ขนาดของวงทั้งสิ้น ศิษย์น้องติงเซิน ให้คำอธิบาย ที่ชัดเจนนัก แต่ข้ายังไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ศิษย์น้องหลิวซิงกล่าวเมื่อครู่ คงอีค่อยเอ่ยถามขึ้น ดังที่ติงเซินกล่าว ผลของมัชฌิมาก็คือความพอดี นี่จึงเรียกว่า ความเสมอระหว่างของคู่ เมื่อนักดนตรีรู้มัชฌิมาในบทบาท และเครื่องดนตรีของตน ไม่เล่นให้ดังหรือเบาไป พวกเขาย่อมเข้าถึง ความเสมอระหว่างของคู่นั้น ดุจดังชีวิตผู้คน หากอยู่อย่างมัชฌิมาในจินตา พวกเขาย่อมพบความร่มเย็นเป็นสุข ตามสมควรแก่อัตภาพ เพราะจะไม่สุขจนหลงงมงาย และไม่ทุกข์จนทนอยู่ไม่ได้ นี่จึงเรียกว่า เสมอคือผลลัพธ์ หลิวซิงเอ่ยตอบขึ้นแทน เจ้าตอบได้ดี และว่างคือทางออกเล่า หมายถึงสิ่งใด ฟาถูตั้งคำถามขึ้นบ้าง หลิวซิงค่อยหันมามอง อาจารย์เฒ่าของตน ก่อนข้าจะตอบ ขอข้าถามท่านอาจารย์บ้าง แท้จริงมัชฌิมา เป็นจินตาธรรม หรือสัจจธรรม หลิวซิงย้อนถามไป พระเณรในวิหาร ล้วนพากันนิ่งเงียบ ฟาถูยกถ้วยน้ำชาไปจิบ แล้ววางลง เป็นสัจธรรม ฟาถูตอบกลับ ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เพราะเหตุใด หลิวซิงถามสวนไปทันที เพราะลักษณะการของสัจธรรม คือสงบเย็น คงที่ และควบคุมได้ ผู้เดินวิถีของมัชฌิมา ย่อมไม่ทำในสิ่งที่เกินกำลัง พวกเขาย่อมดำเนินอยู่ในความพอดี สมควรแก่ฐานานุรูปแห่งตน เพราะไม่เกินกำลังจึงควบคุมได้ ส่วนผลลัพธ์คือความพอดี ที่ไม่มีทางแปรเปลี่ยนเป็นอื่น จึงเรียกว่าคงที่ และท้ายสุดก็คือความสงบเย็น ที่ผู้เดินมัชฌิมาจะได้รับ ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด ของสัจธรรม ฟาถูให้คำอธิบายอย่างละเอียด ธรรมที่ท่านอาจารย์สาธยายมา ก็พอฟังได้บ้าง แต่มันยังไม่สามารถ นำพาสรรพสัตว์ ออกจากจินตทัศน์ เพียงแต่ช่วยให้อยู่ได้ อย่างสงบสุขมากขึ้นเท่านั้น หลิวซิงพลันเปรยขึ้น นี่เจ้าระวังปากคำบ้าง ติงเซินกระซิบห้าม ขณะที่ฟาถู คล้ายจะรับรู้ถึงบางเรื่องราว หลิวซิงพลันลุกขึ้นเดิน ไปยืนที่กลางวิหาร มัชฌิมาของท่านอาจารย์ ทำได้เพียงให้ข้า ยืนอยู่ที่กลางวิหารหลังนี้ แต่ยังไม่สามารถทำให้ข้า ออกพ้นไปจากวิหารหลังนี้ได้ หลิวซิงกล่าวแล้วหันมา ฟาถูฟังแล้ว พลันหัวเราะด้วยเสียงอันดัง เด็กเจ้าเล่ห์ ที่แท้เจ้าคิดหาทางออก ไปจากวิหารแห่งนี้ อย่าเพ้อฝันไป วันนี้อาจารย์เฒ่า จะขอประลองกับเจ้า ให้รู้แพ้ชนะกันไปข้าง ฟาถูกล่าวแล้ว พลันลุกขึ้นเดินเลยหลิวซิง ไปที่ประตูทางเข้า ก่อนจะหันมา ข้ารู้แล้วว่า ว่างคือทางออกของเจ้าคืออะไร แต่ข้าจะขอถามเจ้าก่อนว่า มัชฌิมาในจินตามีอะไรบ้าง ฟาถูเอ่ยถามเสียงดัง รู้มัชฌิมาในสุขและทุกข์คือมนุษย์ รู้มัชฌิมาในดีและชั่วคือเทพ รู้มัชฌิมาในนิ่งและเคลื่อนคือรูปภูมิ และรู้มัชฌิมาในมีและไม่มีคืออรูปภูมิ หลิวซิงเอ่ยตอบอย่างฉาดฉาน ฟาถูจ้องประสานสายตาแน่นิ่ง หมายความว่าอย่างไร ฟาถูยืนกอดอกเอ่ยถามไป หลิวซิงคล้ายถูกคุกคามจนเริ่มมึนงง ติงเซินพลันก้าวมายืนเคียงข้างเขา อยู่อย่างพอดีไม่สุขและทุกข์เกินไป คือมัชฌิมาแห่งมนุษย์ บำเพ็ญความดีละเว้นความชั่ว คือมัชฌิมาแห่งเทพ ควบคุมความนิ่งและเคลื่อนของใจได้ คือมัชฌิมาแห่งรูปภูมิ ดำรงอยู่ท่ามกลางความมีและไม่มีอย่างเหมาะสม คือมัชฌิมาแห่งอรูปภูมิ ติงเซินช่วยให้คำอธิบาย ดี ข้าต่อให้พวกเจ้าสองคนเลย จงบอกมา มัชฌิมาเหนือจินตทัศน์มีอะไรบ้าง ฟาถูเอ่ยถามไป ด้วยน้ำเสียงทรงอำนาจ มัชฌิมาในว่างและไม่ว่างคือสัจจา มัชฌิมาในจินตาและสัจจาคือเมธา หลิวซิงเอ่ยตอบ เขาหยุดกล่าวต่อ ขณะที่แววตาเริ่มเจิดประกาย และมัชฌิมาในมัชฌิมาคือสามัญ หลิวซิงกล่าวต่อช้าๆจนจบ ฟาถูฟังแล้วก็นิ่งงันไปทันที ขณะที่ติงเซินเริ่มแย้มยิ้ม ว่าอย่างไรท่านอาจารย์ ยังต้องการคำอธิบายอีกหรือไม่ ติงเซินร้องถามไป ฟาถูมีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นทันที เจ้าว่ามา ฟาถูเอ่ยถาม ติงเซินค่อยก้าวหน้ามาหนึ่งก้าว เมื่อเข้าใจสภาวะการเกิดดับตามจริง คือมัชฌิมาแห่งสัจจา สุดสัจจาและใช้จินตาโดยไร้ผูกพัน คือมัชฌิมาแห่งเมธา บรรลุถึงมัชฌิมาในมัชฌิมา จนว่างจากสรรพธรรมในจินตาและสัจจา คือมัชฌิมาแห่งสามัญ นี่จึงเรียกว่า ว่างคือทางออกอย่างแท้จริง ติงเซินบอกกล่าวไป แล้วพวกเจ้ารู้จักสิ่งนี้หรือไม่ ฟาถูพลันเอ่ยถามขึ้น พอกล่าวจบ สายลมภายนอกวิหาร ก็คล้ายจะเริ่มพัดกันโชกแรงขึ้น ได้ยินเสียงของระฆังลม สั่นระรัวดังไล่เรียงกัน ตามกระแสลมที่พัดหมุนวนรอบวิหาร ติงเซินและพระเณรหลายคน เริ่มหันมองรอบตัว แต่หลิวซิงยังคงจ้องนิ่ง ไปที่ประตูทางออก คล้ายจะไม่รับรู้เรื่องราวรอบด้าน มัชฌิมาในสมาบัติ หลิวซิงค่อยหรี่ตาลง เขาเอ่ยขึ้น อภิจิตแห่งอภิญญา ติงเซินอุทานออกมา ฟาถูเริ่มส่งเสียงหัวเราะ ดังก้องไปทั้งวิหาร สายลมก็คล้ายจะปั่นป่วนยิ่งขึ้น พระเณรทั้งหมด เริ่มขยับไปนั่งรวมกัน ติงเซินเองก็ก้าวถอย ไปยืนอยู่ใกล้หลิวซิง ข้าจะดูว่า เจ้าจะผ่านข้าออกไปได้อย่างไร ฟาถูเปรยขึ้น จินตาธรเดินมัชฌิมาในจินตา สัจจาธรเดินมัชฌิมาในสัจจา แต่จิตเดินมัชฌิมาในสามัญ หลิวซิงพลันเปรยขึ้นเบาๆ พอกล่าวจบ ร่างของเขาคล้ายเริ่มแยกจากหนึ่งเป็นสอง ร่างหนึ่งพุ่งวาบออกไป อีกร่างสั่นพลิ้วแล้วจางหาย ฟาถูก็รู้สึกถึงสายลมพัดผ่านวูบหนึ่ง ทุกสิ่งจึงเริ่มสงบ ขณะที่หลิวซิง รู้สึกคล้ายถูกฉุดกระชากค่อนข้างแรง มารู้ตัวอีกทีก็พบว่า ออกมายืนอยู่นอกวิหารแล้ว เขามีอาการงุนงง เจ้าทำได้อย่างไร ติงเซินร้องถามทันทีที่วิ่งมาถึง ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพียงแค่ปล่อยจิตให้เคลื่อนตาม ที่ท่านคณาจารย์บอกกล่าว พอรู้ตัวอีกที ก็มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว หลิวซิงเอ่ยตอบ พวกเรารีบกลับเข้าไปในวิหาร ไม่รู้อาจารย์เป็นอย่างไรบ้าง ติงเซินเอ่ยชวน แต่หลิวซิงกลับถอยออกห่าง กว่าจะออกมาได้แทบแย่ แล้วตอนนี้ ข้าก็ทั้งเพลียและง่วงมาก ฝากอาจารย์ด้วยละกัน หลิวซิงร้องบอก ขณะหันวิ่งกลับที่พักตน อาจารย์ให้พวกเราไปพักผ่อนได้ คืนนี้ยุติเพียงแค่นี้ คงอีบอกกล่าวเมื่อมาถึง ทั้งหมดล้วนพากันแยกย้าย ติงเซินรีบวิ่งกลับไปที่วิหาร เป็นอย่างไรท่านผู้เฒ่า ได้ออกแรงบ้างจะสดชื่นขึ้น ร่างแสงมหาสตรีปรากฏขึ้นเอ่ยถาม ท่านกล่าวถูกต้อง ข้าไม่ได้สนุกเช่นนี้มานานแล้ว วันนี้นับเป็นการสนทนาธรรม ที่คลึกครื้นเป็นพิเศษ ต้องขอขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่ช่วยอบรมสอนสั่งศิษย์แทนข้า ฟาทูเอ่ยตอบ ด้วยสำนึกจากใจจริง จิตเดิมแท้สมบูรณ์เป็นมัชฌิมา เมื่อจิตบงการจินตาธรได้แล้ว มัชฌิมาแห่งจินตาทัศน์และสัจจทัศน์ ย่อมบริบูรณ์ไม่มีขาดเกิน เมื่อนั้นพวกเรา จึงไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใด ร่างแสงนั้นเปรยขึ้นก่อนจะจากไป อาจารย์ ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ติงเซินวิ่งเข้ามาร้องถาม เจ้ามาก็ดีแล้ว รีบมาช่วยบีบนวดให้อาจารย์ ว่าแต่เจ้าตัวเล็ก กลับไปนอนแล้วใช่หรือไม่ ฟาทูเอ่ยถาม แววตาเปี่ยมความการุณ ติงเซินพยักหน้ารับ แล้วเข้ามาคุกเข่าลง ช่วยบีบนวดไหล่ให้อาจารย์ตน จงจำไว้นะติงเซิน มัชฌิมาแต่ละคนไม่เท่ากัน อย่าได้ตัดสินผู้อื่นว่ามัชฌิมาหรือไม่ หลิวซิงก็มีมัชฌิมาของเขาเอง เจ้าก็มีของเจ้า จงอย่าไปบีบบังคับผู้ใด ฟาทูกล่าวสอน ข้าเข้าใจแล้ว ท่านอาจารย์โปรดวางใจ ติงเซินยืนยันตอบ แล้วออกแรงบีบนวดมากขึ้น จนฟาถูเริ่มรู้สึกผ่อนคลาย เขาพริ้มตาลง ภายนอกคล้ายยังมีกระแสลมโชยพัด เสียงระฆังลมจึงยังคงแว่วดัง ให้ได้ยินไม่ขาดสาย